กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นใน map Anime Fighting หรือเปล่าจำไม่ได้นะ <laughs> ผมอ่านชื่อไอ map นี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ น่าจะเป็น Anime Fighting แหละ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัว รุ่นพี่นะฮะ ตัวนี้ นี่เดี๋ยว <coughs> คือภาพมันไม่โหลดอ่ะ นี่คือตัวนี้นะ ซึ่งน้องผมไป สุ่มมา ซึ่งทีมงานผมนี่แหละ แล้วก็ไปทำ EVO ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวภายหน้าโอ้โห เรียบร้อย โดน คุณดู โดน spoil คลิปแน่นอน คลิปหน้านะ ซึ่งมันมีอีก2ตัวที่ผมจะรีวิวนะฮะ ซึ่งทุกคนน่าจะไม่เห็นแหละ <laughs> โอเค อันนี้ผมจะว่าจะปั้นถึงเวล100ไหม ไม่นะฮะ เพราะว่าไอตัวนี้เอาเวลนิดเดียวพอ เวล1อ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ลูกรักของผมนะ ซึ่งลูกรักของผมนี่มี2ตัว ก็ตัวตึ๊ดกับตึ๊ด ซึ่งตัวนึงถือดาบ ตัวนึงเป็นธาตุลม นั่นแหละ เป็นลูกรักของผม แต่ถ้าถามว่าตัวนี้เท่ไหมก็เท่นะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆเลยแล้วกันนะ เห็นหรือเปล่า ซึ่งมันเท่นะ โอเค มา เดี๋ยว ซึ่งมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแบบเพิ่มเติมเหมือนแบบไม่ใช่เป็นลูกธนูอะไรแบบนี้นะ โอเค ผมจะจัดทีมแบบนี้เลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ลงด่านนี้แล้วกัน ว่าไม่มีสิ้นสุด <coughs> ไป เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเลยแล้วกันนะ ผมจะเอาเออร์วินมาด้วยเพื่อ การ buff ตัวการ buff damage นะฮะ ซึ่งถ้ามีซากุระมันจะ buff damage อีกนะฮะ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า ซึ่ง ผมจะเอาตัวเงินแล้วก็และอีกอย่างหนึ่งนะ บางคนก็คิดว่าผมมันไม่ได้ ผมไม่เคยเล่นแบบนี้ ที่จริงผมเคยเล่นนะ ถ้าย้อนไปดู stream เก่าๆอ่ะ ผมคือผมเคยเล่นอ่ะ อ๋อ ผมลืมกดนี่หว่า เดี๋ยวนะกดก่อน ทำไมมันไม่ไปอ่ะ ฮะ อ๋อ ต้องรอเวลาหมดเหรอ ผมไม่ได้เล่นแบบนี้นานนะ เพราะว่าผมจะให้ทีมงานผมเล่น ซึ่งเอาจริงๆนั่นคือผมให้ทีมงานผมเล่นนั่นแหละ <laughs> ผมแทบจะไม่ได้เล่นเอง เพราะว่า หนึ่งคือมันฟาร์มยากนะ เอาจริงๆฟาร์มยากกว่า All Star ประมาณเยอะหลายๆเท่าเลยแหละ <coughs> ประมาณถ้าคิดจริงๆนะ ประมาณ5เท่าเลย ซึ่งมอนเนี่ยแต่ละตัวนี้คือ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ต้องสู้ยังไงอะไรยังไง ซึ่งมันมีความสามารถ เยอะมาก โอเค มา มันจะมีเสียงรบกวน เล็กน้อยนะ ไม่น่าจะไม่นิด น่าจะเสียงดังเลยแหละ ในคลิปเนี่ย เฮ้ยโหลดช้ามากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ตัดเข้าไปตอนเข้าอยู่ในนั้นเลยแล้วกันนะ มันเข้าช้ามากเลย โอเค ตอนนี้ก็มา ถึงแล้วนะฮะ ไม่ มาถึงด่านแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะวางตัวเงินก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันไม่มีเงินเอานะฮะ โอเค เดี๋ยวจะรอก่อน รอเงินเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะวางเออร์วินไว้ ใช่ ที่จริงเราน่าจะเอาตัวแบบอีกตัวหนึ่งมานะ โอเค เดี๋ยวเราจะวางเออร์วินไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้มันก็จะเรียกตัวนู้นมา โอเค สวย เดี๋ยวเราจะอัพตัวเงินไปก่อน ปึ๊บ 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 โอ้โห เดี๋ยวเราจะวางตัวเงินไปก่อน ปั๊บ ปั๊บ โอเค น่าจะได้ละ เอาไป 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 บูม่ารู้สึกว่ามันวางได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ ปึ๊บ น่าจะตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราจะให้เออร์วินเคลียร์ทางไปก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ ก่อนนะฮะ ไหวหรือเปล่า น่าจะไหวละ โอเค ตัวอัพเงินตัวหนึ่งตันแล้วนะฮะ ทำไมพูดคำว่านะฮะ ตลอดเลยวะ <laughs> สงสัยน่าจะติดปาก โอเค ได้แล้ว ตัวต่อไป ตัวนี้ <coughs> อัพตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ ใช้เงินเยอะเกิน อัพไป อัพไม่ได้ด้วย มา ที่นี่ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวพื้นหรอกเหรอ โอ้โจมตีแบบนี้ด้วย เอาไงดี รีวิวตรงนู้นเลยแล้วกัน นี่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะได้นะ เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงเลย เดี๋ยวผมจะเอาเออร์วินตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บขายได้ไหมขายได้โอเคเออร์วินผมไม่ได้เล่นนานนะผมอาจจะไม่ค่อยรู้มากก็ คือทีมงานผมมันเล่นนะแค่นั้นแหละ <laughs> ก็แนะนำกันได้นะ ซึ่งรู้สึกว่าผมเปิดอันนี้แล้วยัง เอ๊ะหรือมันนานเกินอ่ะผมว่ามันนานเกินนะ ขายไปก่อนขายไปก่อน ผมว่ามันนานเกินอ่ะ ใช่ไหมมันนานเกินหรือเปล่า แล้วทำไมเงินไม่เด้งอ๋อโอเคนี่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะมันเพิ่ม damage เหรอ ใช่ไหม ทะเยนสมัดอะไรก็ไม่รู้ ผมดูไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้อัพตันหมดยังอุ้ยอุ้ยอะไรวะแหลกเหรอ บูมาใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อัพตันอย่างเนี้ยบูมาเนี่ย เราจะดูยังไงเอ่ย อ๋อมีมุมมองด้วยอ๋อโอเคโอเค ได้ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาดูมุมมองของเขาเลยแล้วกันนะอันนี้ จะมาดูกันปึ๊บ นี่เหมือนแบบพุ่ง ลิ้นพันพุ่งชนนะพุ่งชน น่าจะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะอัพ damage ไปเลยแล้วกันนะ ขั้นแรกนะคือ จาก200เป็น500นะแล้วก็ไม่เพิ่ม แมวอะไรเลยเอาเพิ่มระยะนิดนึง โอเค แล้วก็ต่อไปเพิ่มจาก500เป็น700อ่ะเพิ่มระยะนิดนึงลดเวลานิดนึงอ่ะโอเคอัพเลย ต่อไปใช้เงิน 3,500 เลยแพงเหมือนกันนะเนี่ยจาก700เป็น 1,000 แล้วก็ไม่ลดระยะแล้วก็เพิ่มเอ้ยไม่ใช่ไม่ลดเวลาแต่เพิ่มระยะนะ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะอัพบูมาไปก่อน โอเค <coughs> ใช้เงิน 4,500 ต่อไปจาก 1,000 เป็น 2,000 นะฮะเพิ่มระยะ ปึ๊บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูมุมมองหน่อยสิ นี่ก็เท่เลย ปึ๊บปอมปอบนี่อย่างเฟี้ยวเหมือนแบบเตะต่อยนะเตะต่อย อ่ะดูใหม่เลยแล้วกันปึ๊บ ป๊อป เหมือนทำไมมันไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะ หรือผมปิดอยู่ นี่หรือเปล่า ใช่ไหม ผมไม่ใช่ นี่หรือเปล่า อ๋อนี่มันแสดงเลือด อันนี้แสดงความเสียหายหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเลิกก่อนเดี๋ยวมันไม่ใช่ละ เดี๋ยว มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อู้มีราชาด้วย เรียบร้อยโดนเตะต่อยไปขั้นต่อไปจาก 2,000 เป็นเกือบ 2,000 เกือบ 3,000 เลยแหละแล้วก็เพิ่มระยะมา1นะ ปึ๊บโอเคอุ้ย damage เยอะใช้ได้นะ มันเปิดเอฟเฟกต์ได้หรือเปล่า เอฟเฟกต์การฆ่านี่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอันไหนนะเมื่อกี้ เราต้องปิดก่อน ปึ๊บ โอเค วินพอแล้ว หมดหน้าที่แล้วแค่ มา <coughs> ต่อไปปึ๊บอัพไป อัพไปใครดูไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะเฮ้ยแต่ระยะกว้างมากเลยนะเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ ขั้นต่อไปคือจาก 4,000 ถึง 4,200 เป็น 4,600 ไม่ลด ไม่ลดเวลา แล้วก็เพิ่มระยะอุ้ยเยอะมาก อ๋อเป็นเส้นตรง ไหนขอดูหน่อยสิ เหมือนมันไม่มีเอฟเฟกต์แฮะ ใช่ไหม ปึ๊บอันนี้อ๋อท่านี้ผมจำได้ที่มันสู้กับปีศาจใช่ใช่ไอ้ที่มันพุ่งชนอ่ะแบบแรงๆเลยอ่ะ ครับตัดละ อันนี้ damage ตอนที่เขาไม่ได้ buff นะ damage ก็เกือบ 6,000 ระยะก็43.3 เวลาก็เกือบ6 วิอ่ะต่อไป buff เลยแล้วกันนะ มัน buff เหมือนไอ้นู้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะมัน buff ได้หรือเปล่าแบบเหมือนออสตา ได้หรือเปล่า ตั้งที่ แล้วก็ ปึ๊บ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 อ่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง จะได้หรือเปล่า ปึ๊บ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 อ่ะแล้วลอง buff อ๋อนี่ไง แล้วก็ buff ต่อ อ๋อ ได้เลย น่าจะได้น่าจะได้โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้องขายก่อน น่าจะได้นะ ปึ๊บแทนที่ ว่างยังเนี่ย แล้วทำไมมันวางตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ <coughs> น่าจะได้นะ ลองดู ไม่ได้ก็ช่างมัน ลองดูสิ เอ๊ะ ทำไม damage เท่าเดิม ทำไม damage เท่าเดิม เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 เอาใหม่สิ อันนี้ damage ประมาณนี้ อ่ะ ลอง buff ดู ปุ๊บ เอ๊ะ ไม่เพิ่ม อ้าวทำไมไม่เพิ่มอ่ะ bug เหรอ ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม เออ ไม่เพิ่มจริง ไม่เพิ่มจริง โอเค ก็น่าจะ bug นะ เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้นอะไร 5% อ๋อ นี่ไง เพิ่ม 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 อ๋อเดี๋ยว อ๋อ หน้านี้ อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 คืออะไรอ่ะอ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะ มันเพิ่ม damage เหรอ มันเพิ่ม เอ้าแล้วก็ลด damage แล้วเพิ่ม อ๋อ มันมีสามท่าหรือเปล่า คือท่าแรกอะท่าต่อยท่าแรกคือลด damage อะไรแบบนี้ 5%แล้วท่าต่อไปก็จะอันนี้ อ๋อ มันไม่มีสามท่าอะลอง buff ดู มัน buff ไม่ได้นะตัวนี้ คือมันต่อยแล้วแบบไอ้นั้นนะ มันลด damage ของตัวเองอะประมาณนั้น โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ ใครคิดว่าตัวนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ